สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่โนดไปเห็นคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งซึ่งเป็นการทำสคริปต์ข่าวออกมาของทาง พี วี แอล ลีกฟิลิปปินส์ครับซึ่งได้พูดถึงเรื่องราวของคุณวรรณาบัวแก้วเฮดโค้ชของทีมเอสโคลาทีมผสมเยาวชนไทยครับซึ่งไปทำการแข่งขันที่ฟิลิปปินส์ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับทางคอลัมน์นี้เขาบอกว่าวรรณาบัวแก้วเจาะลึกวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ การประชุมเชิญวอลเลย์บอลพรีเมียร์ลีกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นเวทีสำหรับการเริ่มต้น และความท้าทายครั้งใหม่ แต่สำหรับวรรณาบัวแก้วหัวหน้าโค้ชเอสโคลานี้ไม่ใช่การเผชิญหน้าครั้งแรกของเธอกับวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์บัวแก้วหมายถึงคุณวรรณานะ อดีตลิเบโรทีมชาติไทยนำประสบการณ์มากมายและมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ มาสู่บทบาทของเธออาชีพอันรุ่งโรจน์ของวรรณาบัวแก้วในฐานะ ผู้เล่นยาวนานถึง สิบสี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในระหว่างนั้นเธอได้รับเหรียญทอง แปด เหรียญในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม รุ่นถึงรุ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่จัดขึ้นที่กรุงมะนิลาด้วยประสบการณ์ของเธอทำให้เธอเนี่ยมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับรูปแบบวอลเลย์บอลทั่วทั้งภูมิภาคและเธอได้สังเกตวิวัฒนาการ ที่สำคัญในแวดวงกีฬาในท้องถิ่นด้วย บัวแก้วยังเล่าถึงประสบการณ์ของเธอว่าเขาก็เป็นนามสกุลขึ้นมาก่อนแหละนะครับ เขาบอกว่าจากประสบการณ์ของฉัน เพราะฉันเคยเล่นที่ฟิลิปปินส์มาก่อนที่จะมาเป็นโค้ชด้วย สไตล์วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์กับสไตล์ไทย มีความใกล้เคียงกันมากไม่แตกต่างกัน เธอกล่าวต่อว่า แต่ฉันรู้สึกว่าตอนนี้สไตล์ฟิลิปปินส์พัฒนาขึ้นมากไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนที่มันไม่ดีนักตอนนี้ทุกทีมได้รับการปรับปรุง และพวกเขาก็เล่นผสมผสานกันมากมาย นี่ก็คือคำพูดของคุณวรรณาบัวแก้วที่ให้ไว้สำหรับการสัมภาษณ์กับ พี วี เอฟ ครับ ทีมเอสโคล่าของบัวแก้วซึ่งประกอบด้วยผู้เล่นจากทีมชาติไทยอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เผชิญจุดเริ่มต้นที่ยากลำบากในการแข่งขัน Invitational Conference โดยแพ้ สาม นัดแรก อย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะในเกมสุดท้ายเกือบจะตกรอบกับการชนะเหนือทีม ฟาร์มเฟรช ซึ่งเป็นชัยชนะที่ต่อสู้อย่างยากลำบาก ขยายไปถึง ห้า เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบห้า แม้ว่าพวกเขาจะดิ้นรนแต่ชัยชนะในครั้งนี้ก็ทำให้โล่งใจ และมีความหวังริบหรี่ เมื่อจบรอบคัดออกด้วยสถิติ หนึ่งต่อสาม ตอนนี้เอสโคล่า หวังว่าจะแพ้ฟาร์มเฟสในนัดที่จะมาถึงนี้ หวังว่าเอสโคล่าก็หวังว่าทีมฟาร์มเฟสจะแพ้ให้กับทีมคลีมไลน์ ผลลัพธ์ออกมาอาจจะดีขึ้นเพื่อแย่งชิงเหรียญทองแดง และตอนนี้ก็ฟาร์มเฟสก็แพ้ทีมคลีมไลน์เรียบร้อยท่ามกลางกระแส บอกว่าคลีมไลน์จะซูเอียจะหัวกัน ดึงทีมฟิลิปปินส์เข้ามา แต่ความกังวลนั้นถูกลบออกไปด้วยสปิริตของ ลีกฟิลิปปินส์นั่นเองครับ คุณบัวแก้วมองเห็นว่าความคล้ายคลึงกันอย่างมาก ระหว่างรูปแบบของวอลเลย์บอลไทยกับฟิลิปปินส์ และเฉพาะอย่างยิ่งโดยการเล่นอย่างสนุกสนานของผู้เล่นในสนาม สไตล์วอลเลย์บอลของเรา เราเล่นอย่างมีความสุข ฉันบอกทีมงานว่าอย่ากดดันผู้เล่น เพียงเพื่อสนับสนุนให้พวกเขาพยายามทำให้ดีที่สุด เธอกล่าวว่าแนวทางของเธอตอกย้ำความเชื่อของเธอ การส่งเสริมบรรยากาศเชิงบวก ท่ามกลางการแข่งขัน ด้วยอาชีพโค้ชที่ดำเนินรอยตามประวัติศาสตร์ และเล่นอันงดงามในประเทศต่างๆ เช่นอิตาลี อาเซอร์ไบจาน และเยอรมนี วรรณาบัวแก้วยังคงทุ่มเทให้กับการผสมผสานการพัฒนาทักษะ เข้ากับแนวทางการเล่นที่สนุกสนาน อย่างไรก็ตามฉันยังคงพูดกับพวกเขาเกี่ยวกับทักษะและเทคนิค เธอกล่าวเสริม โดยเน้นย้ำความมุ่งมั่นของเธอต่อทั้งด้านเทคนิคและก็อารมณ์ของกีฬา นี่ก็คือการทำสกู๊ปข่าวของ พี วี แอล ลีกฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งเขาได้ให้ความสำคัญกับทีมที่เขาเชิญไปร่วมในลีกในคราวนี้ครับ ต้องขอบคุณฟิลิปปินส์ที่ให้เวทีสำหรับน้องๆ ได้แสดงออกอย่างเต็มที่ครับ ผลการแข่งขันเราก็รู้ๆกันว่าจะเป็นอย่างไร นี่ก็คือการพัฒนาอีกก้าวหนึ่งของน้องๆได้สัมผัสกับลีกระดับขนาดนี้ ลีกฟิลิปปินส์นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นลีกที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลกมากมาย เราเห็นผู้เล่นต่างชาติหลายๆคนเข้ามาร่วมในลีกนี้อย่างหนาตาทีเดียว สำหรับทีมเอสโคราเราเนี่ยนะครับ อย่าไปเทียบกับทีมลีกพี่ๆเขาเลย เนื่องจากว่าเราก็เป็นทีมผ้าป่าสามัคคีเพิ่งรวมตัวกัน การมีเวทีให้เล่นนี่ก็เลิศแล้วล่ะนะครับสำหรับวันนี้ครับทางทีมเอสโคราก็จะทำการแข่งขันกับทีมคุราชิกิ ซึ่งเป็นทีมได้รับเชิญมาจากประเทศญี่ปุ่น การแข่งขันนี่ก็พอจะเดาออกว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรครับ เราก็ได้แค่ว่าทีมเอสโคราจะทำได้ดีที่สุดครับท่านผู้ชม เนื่องจากทีมเอสโคราเรานี่ครับเป็นทีมที่ประสบการณ์ค่อนข้างจะน้อยกว่าพวกพี่ๆเขาพูดง่ายๆพรรษาและกระดูกคนละเบอร์ <laughs> พรรษาของเรานี่ยังน้อยครับ ส่วนพี่ๆเขานี่ไม่ต้องห่วงครับ คร่ำวอดกับลีกในประเทศมาพอสมควร แม้ว่าทีมนี้จะเป็นทีมดิวิชั่นสองก็ตาม ปัญหามากมายหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับทีมเอสโครานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันที่ค่อนข้างจะช้า ระยะเวลาการเก็บตัวฝึกซ้อมค่อนข้างจะน้อย ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างครับ หลายท่านก็บอกว่าเป็นข้ออ้างอย่างเดียวนั่นก็คือไม่ค่อยมีเวลาอะไรประมาณนี้ นั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันครับ ปัญหาก็คืองบประมาณในการฝึกซ้อมมันหายากจริงๆ การบริหารจัดการพวกเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นมาได้ขนาดนี้ทะลุเข้ามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเลิศครับ วันนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาตรง อ้อ ไม่ตรงครับ ไม่ตรง ไม่ตรง อาจจะมีการเลทออกไปบ้าง นั่นก็คือการแข่งขันที่พวกเรารอคอยจะเป็นนัดสุดท้ายของน้องๆ เอสโคล่าครับ ได้ทำการแข่งขันใน ลีกฟิลิปปินส์ในทัวร์นาเมนต์นี้ หลังจากนั้นก็จะกลับมากลับเข้าสู่ต้นสังกัดของตัวเองโดยเฉพาะน้องเฟิร์นวริศรา ก็ต้องกลับไปที่ทีมนินบินเวียดนาม เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันสโมสรเอเชีย ที่จะทำการแข่งขันที่โคราชครับท่านผู้ชม ส่งแรงใจให้น้องๆทุกคนครับ ส่งแรงใจให้น้องเฟิร์นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด กับทีมนินบิน ร่วมกับพี่ตู้เย็น <laughs> เพื่อทำการแข่งขันต่อไป ในความคิดของพ่อใหญ่โนนนะ การนำน้องเฟิร์นเข้ามาร่วมกับทีมนินบิน นั่นก็คือการลดกระแสกดดันของทีมนินบิน ซึ่งแน่นอนว่าความกดดันนี่มันลงมาเกิดจากสาเหตุของตู้เย็นหรือว่าบิสเตียนนั่นเองครับ บริสเตียนนี่ครับเป็นกระแสอย่างมากมายก่ายกองในเรื่องเพศ เพราะฉะนั้น น้องเฟิร์นวริศราถ้าหากเข้ามาร่วมกับทีมนี้ทำการแข่งขันกระแสทุกอย่างมันจะลดลง และในทางกลับกันครับน้องเฟิร์นก็ไม่ได้ธรรมดา เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้กับหลายๆทีมที่ได้แข่งขันกับทีมของน้องเฟิร์นทุกๆทีมก็ว่าได้นะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณคำแนะนำในการอ่านการพูดด้วยนะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ